แก้วจอก แก้วจอกพอแตกออกก็เรียกไอ้เบือง ไอ้เบืองเอ๋ย มันก็กูอยากไอ้เบือง บอกแม่มึงกันเวลาเดินหน้าบ้านนั้นใจเกลือไอ้หน้าหน้าอิดสวยไอ้เบืองเนี่ยแต่งตีนเนาะ ว่าได้เปรียกับเปิด จริงโลยไตไม่แกรู้เอาไม้กูแต่งงานตัว ไม่กับน้องเจ้านี่กูจบไปตื้ออยู่กันได้ไหมนี่ก็ แต่อยู่กันในใบไอ้โต้นี่กูไม่พาหยัดแม่เกี้ยก เคยไอ้โต้เกี้ยกอีไตกูไม่กบเลย มันออกได้เหลืองแต่ว่าวันนั้นมึงว่ากูไปนั่งกล่าวอีตัดผมปักพวกกันเสียคน ห้าคนไปนั่งกล่าวอีตัดผมตีรันตัดผมไอ้โต้ไปคนลั่งเปือนได้ตัดโกนเปือนเลยใช่ไปออกเลยไปออกโบเราเลย ไปแต่ต้องว่าโบทูไปเลยตอนนู้นวะมันเราก็ได้หูเรื่องตัวเดียวยาวแต่ต้นมากวะ แม่มพอเขาไปเม็ดไอ้โต้คิดน่าจังตัดให้กูก่อนตัดให้กูก่อนวะ เห็นวันนั้นลบมาว่ารกมา เพื่อตู้วันนั้นนั้นกูตื้อว่าออกพิษลาด ช่วยไปถึงกูใจเป็นเดิมนะ หัวไปเลยแต่วันเรารถจุนไตก็จ้องจบ แกใจไม่ได้ตัดตัดกับเลยนายจังไปเลยแต่กัน แม่มีรุ่นเองก็ไม่ไหวกู ออกลาดากับมันดีมันพิษลาด คือ
จัดเปรต อันมึงว่ากูได้กับวัวละเจ๊ มึงว่ากูได้กับวัวใช่ไหม ก็เราพูดเรื่องระวังปากบ้างเลย คนกำลังว่ากลอนสละสลวยมึงอย่ามาแต่ตาเสียให้ตัวกูไม่จบจริง เรามาโยกับกว่าใจนี่ต้องพึงประกาศใจ
แน่นอนที่สุด ไอ้แก้วยอดทอง วันนี้ทั้งสามคน ที่อยู่ในสถานที่ตรงนี้ กูเองมีเรื่องราวไม่สบายใจเลยวะ
ในมันสบายกว่าใจมันสบายใจเลยเวอร์โบยิ่งกับเราได้เหล้ากับเราได้กินข้าวกันเราอยากกินเออหลักตีนุกๆเราเด็กกับเราได้ต่อยเออ เรามาเตะกันได้กับพวกเรานักเลงคนนักเลงเดินหน้ามาเดินหน้าไม่เตะหรอกเลย เพราะตื้อว่าเราเป็นคนที่มีอิทธิพลอะไร คนมีอันตะพนไม่ปรากฏได้ก็พอแล้วกัน อย่างอิทธิพลเนี่ยมันตะพนอยู่แล้ว คนกันโบโบเปิด ไปกว่าป้า
มึงรู้หรือเปล่ายอดทอง ว่าตอนนี้เงินทองมันเริ่มร่อยหรอกันแล้ว
เฮ้ย
เงินทองนี่มันเริ่มหมด
ไม่เงินทองมันหมดตั้งแต่วันมา แต่นายกเงินตึนนั่นนะ อยู่เปรตได้ได้ตองกัน กระเดินทองไม่ปักปึกเลยกูเบ็ดเลยเจอดู
คือฉันหมายถึงเงินทองที่พามาใช้จ่ายกันไงไอ้ทอง
โอ้นี่วันนี้เบียร์ไม่ไกลจากแล้ว
ไม่มีแล้วเว้ย
ก็กาบ้านเช้าเดือนนี้ตั้มเปรี้ย กาบ้านเช้าเดือนนี้กับตีน มึงว่ามึงว่ามึงโบสูโบนักเลงอะกว่าเลย
แต่มึงอย่าลืมว่ากูคือราชโอรสเด็จพ่อ ใครจะมีมากล้าราวีหรือใครจะมาต่อแยกับกูมันไม่มี กูยิ่งใหญ่ในสังคมนี้
ใจพวกเราไม่ประกาศเตมากันตั้งเป็นนี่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 ควาใจมึงโรมาแก แกใจเร็วตากันแกใจเร็วแต่ว่าแกป้ามาไม่รู้กี่ล้าน จริง ตามได้ยังตามได้แล้ว นกลุงจบตักเต้นนะเราจริงนี่ได้กินปลื้อแก นกลุงจบจากเต้นก็ต้องจับตักเต้นเลยใช่ไหม คนเราดีรถนี้ใช้โซล่าใช้เบนซินเหลืองพังเลยเนี่ย อยู่กว่าใจกว่าใจแกชอบผู้หญิงใช่ไหมใช่ไหม มึงกำบากอะไร เอออย่าจีบเดินหน้าอย่าแม่เครียดกูกว่าป้าคนเราตาล่อล่อจีบยิ่งมาปลื้มมานะแต่คนหญิงไม่ล่อคนโรโรไปจีบยิ่งนี่กูเกลียด กูไม่เกี่ยวกับป้าเกิดจากนี้กูไม่ต้องการจะล่อเลยใช่โบล่อล่อกูไม่ชอบใช่คนล่อสมันเปรียบเสมือนกี้อะไรก็คนล่อถ้าเปรียบมันดีมันกี้คนล่อเปรียบมันกี้เปลือเว้นมาในนั้นเวลาปลายเอกลบมาพบแม่
ทนายแข็งดูผู้ควง ขึ้นศาลเดี๋ยวโพข่มขืนจริงไหมข่มขืนจริงแต่ว่าไม่ติด ถึงศาลถามว่าว่าไงคุณข่มขืนก็จริงไหมอายุแปดสิบแปดแต่ข่มขืนเด็กผู้ว่า
ไม่ก็ผมทำไม่รอดหรอกครับแก่แล้ว
ทนายว่าไม่จริงครับ จะโจทก์หรือว่าจำเลยจำเลยไม่มีส่วนผิดไม่ได้ข่มขืนเด็กครับทนายช่วยโพกูหลุดซิปจากไก่ออกมาเวเลย ดูไก่สิครับไก่เหี่ยวขนาดนี้จะข่มขืนเด็กได้ไงทนายแรงเปื่อช่วยไก่เปื่อทีนี้มันรูดเปื่อหยองเปื่อเย้าเปื่อโพไหวมึงอย่าเย้านักแรงอีเจี๊ยรูปคดี ใช่มันจ้องขึ้นเลย ตึงแกกับอย่างจ้องแล้วปะนั้น
บ้าไปได้ แค่จัดปรีดโย
รุนโปมัน เพราะนั้นกูจีบเด็กกูจีบเปอร์
อันไหนร้อยเนี่ยเปล่าปองปอง
น้ำบัตรแบบนั้น
น้ำบัตรจังควยเสื้อใบ
ไม่ น้ำบัตรเสื้อใบเลยเสื้อใบเลยทำน้ำบัตรทำไม
โอ้มาแต่น้อยของมึง
ของกูน้ำบัตรกูทำเองกูพิมพ์มาเลย
เสื้อใบรักพี่น้อง
เออ เสื้อใบรักพี่น้องแต่เสื้อทองไม่เคยรักลูก
รอยเสื้อทอง
มันเสื้อใบเออเสื้อใบเสื้อเป็นเลย คนมันเราก็อยากเสื้อเป็น มันนั่งอยู่กับเสื้อพง มันเสื้อพงเออเสื้อเป็นนะพวกมันเรา
เสื้อพงน้อยรันซ้อม
มันเสื้อว่าเสื้อเสื้อ เห็นรถกูตายไปไม่กรอบ ว่าเสื้อนี่ไม่ใช่เสื้อ อุ้มเบื่อจมรถรานเสื้อพงรอยไม่ใช่ไหน
ไม่ใช่ไหน
เออรถเครื่องกูเซ่เดือนเนี่ย ไปว่ายังไม่ใช่ตี ไม่ใช่กระรุ่นครับมาเลยรุ่นเปลี่ยนเริ่มแกผ่านมาแล้ว เราลบกันใช้ชอบตอนนี้ ถึงเราจะประกอบทุกตั้งตัวไว้อันนี้
บากันกันเนี่ยมึงไงจริง
เออได้ร้อยเป็น ร้านเสื้อพงมันซ่อมรถซ่อมร้อยอันซ่อมดีเลยยอดทองซ่อมดีผมยอมรับ กูปาดรอไปปาก็ลอมรั้วนี่ปาเซ็ตเก้ครับมาตึงบ้านกำเล่ก็เลยผมจำใจไหมทีเออ เดี๋ยวมารู้ไม่รู้รู้เพลกรู้ จะไปเดินไกวให้มึงกินเลย เวลาบิดไปหน้าต่อยหลังรถกู trờiไม่รู้ไกวจะไปเดินปรือ รถเครื่องเออ ยังบิดได้กี่หนโอ้ไม่จริงพอปล่อยเดินหน้า ซ่อมดีเออร้านเสื้อพงกูไปซ่อมเลย ป้าไปกวานห้องเครื่องกวานเซ็ตเก้รับมาถึงบ้านเสื้อพุ่งโตว่าเมาเครื่องกันเลยอยู่ที่ร้านเลย โบยใจไอ้โกนี่ มันชอบโม้เลยแก้วครับไอ้ต้องคนนึงหนังวงเล่าแล้วก็โบเปื่อนว่าเขาใกล้เติบ เต้ากันเดี๋ยวต้องเคยมึงอ๋อจัมโบ้แล้วจัมโบ้แล้วไปเหี่ยวในห้องน้ำบ้านเจ้าภาพพอจักไก่ออกตึงปลาดมึงกินแล้วมึงจักไก่โอ้จิงจกจิงจกเอ็นไก่กูมตัก รอยห่อซัดแต่มันได้ในไรแต่ยังว่ามันมันตักเพลเลย กูเหมือนในไปเหี่ยวกลางคลอง เหี่ยวกลางคลองพอจักไก่ตึงปลาจอนตัวลูเห็นไก่กูบวนบุ๋ยตึงตัก ของมึงยัยว่าจอนตัวโลเห็นปลาจอนมันตักมันนึกว่าเดือนมันอีกินแม่ม คนเปรตได้ใกล้เต่าเดือน แล้วกูจริงไม่รู้ใจเกลืองใกล้เอียดนี่อาภัพ อันใดเด็ก
กราบกระหม่อมนายเตงโก้กราบตกความเคารพถวายบังคมม่อมพอไปจ้ะ ใช่ไม่ไหวกว่าใจเลยกันล่ะ กว่าใจน้อย อันไรหนุ่นนุ้ยกว่าใจยืนยวน ต่อไปนี้ไอ้หนุ่นนุ้ยคือพระราชโอรสไปแต่งงานเต้นลูกบ้าหู นี่คือองค์พระราชโอรส เข้าใจไหม มึงนี่ไอ้ห่ามึงนั่นก็พระราชโอรส กูปรานจะเปรตเปรต ผมดนวะ เข้าใจไหมต่อไปนี้มึงคือผู้ดูแลรับใช้ใกล้ชิด ขององค์กว่าใจพาหนู กูที่เป็นพระราชโอรส มึงมีตำแหน่งก็คือพระองค์กระจาด องค์กรักไอ้เปรตเด้อ องค์กระจาดมันก็ยิน เออองค์กรักเข้าใจได้ไหมเข้าใจครับพูดจามันสุภาพ แรงได้ไหมได้ครับ สวัสดีไอ้เท่งโดยกล่าวโดยกระหม่อมก็ ถวายบังคมเอ่อกว่าใจเออโชคดี ไม่เห็นหน้าหลายวันแล้วมึงไอ้เหี้ยอ้าว อย่าด่า กูเจ้านาย หายหัวไปไหนมาวะ คุณนัดให้มาเจอตั้งแต่ตอนเช้าทำไมมึงมาหัวรุ่ง ให้เปรตเลย เดี๋ยวกูเตะตับแตกเลยมึง ทำเหี้ยอะไรไม่รู้ไม่มีประโยชน์เลย มึงที่กูพูดนี่มึงได้ยินไหมหูมึงไงเปรตฮะ พระเจ้าข้าเรียนแรมอ้าว อย่าใจเขาไปแล้ว ต่อไปนี้มึงเป็นผู้ดูแลกู
เออได้นะ แต่มึงพูดเป็นไม้นี่ราชาทรัพย์ต้องจ้อนกันเลย
เออ
อ่าไอ้เถิง
ครับ
เออรถยนต์ปลาติหนังกันเทวัดเรียนบอกให้จังหมอไปพร้อมเลย แล้วตึงจะรถก็ยังแต่นี้เจ้าคนเพื่อเดินทางไปแต่งงาน
ไปรถป้อมก็ได้กับป้อมเพิ่งเจอสามเดือนเลยได้ป้อนเดือนหนึ่งเลย
แต่จะไม่พ้นหลังซ้ำ
มันไม่เบียร์
ก็มึงรุนน้อยเด็กเด็กเรือ
ก็ป้อมมีตุตุกับ
โอเคอีจูนะ
กับ
อีจูรุนน้อย
ดินเม็ด
ดีแม็ก
ไม่ดินเม็ดนี่ รีบรายอยู่ธนาคารเม็ดแล้ว อีตุตุดินเม็ด แพลตินัม
แพลตินัมรุนไหม
ไม่แพลตอยู่ที่น้ำไม่เบียร์ได้มัน จะได้เก็บไปน้อย ห้าเบี้ยไม่ตันแล้ว คิดแล้วเดือนนึงกาปันเลือป้อนวางนี้ ลำบากตื่นว่ารวยปึงก้อยแล้ว ไอ้นู่นหนุ่ยดีกอมโยไม้ทักลอนหากกูจะเจอกูเจอได้นะ ไอ้กันรถกันหนึ่งอกเจ็ดเส้นกูมาเจอบางมันกว่าปลาพอง โลกอู้กวางเล่นใจเวอร์บุบ รถมันก็มึงงั้นกูไม่เจอกันกันหกเจ็ดเส้นรถโลโล กูจะเจอสักทีกับรถดีแล้วเท่าดอยอ่ะโอ้ออกบาทนี่ ต้มผัดแกงต่อต่อมาไรในพริบตากูใครแล้วดิ
ไม่เข้าใจน้อยไอ้บ้านนี้
แลกไอ้เปรตนี่ ไอ้คำว่ารถดีแต่ก็แลกมาถึงว่ารถคุณภาพเวลาเจอต้องดาว อ่าพอดาวแล้วต้องป้อนแล้วรถดีมึงต้องป้อนไม่ป้อนคุยปัดปลือตั้งอ้อละอ๋อ ก็มันเค็มไม่ปักได้กิน แลกพี่แบบนั้น
ไอ้ดูเลย สมมติว่ามึงไปถึงประมาณนครเด็ดได้แหละไกลนาราประเทศถึงอ่ะ
คนบัวน้อยเด็ดเด็ดปูตะวันตามไปนอนกับกูถึงห้องมันว่าต้องร้อย มันว่าเออเห็นกูยิ้มแย้มมันว่าต้องร้อย ไปตึงนอนนอนตึงมันกำใกล้กูตึงมันตามกำตามเปลือมันว่าปีคาปียังไม่ตัดไส้ดื้อที่คะ เล็กกันก็ก็เป็นนั้นว่า จัดนักแต่กูหลังใกล้เล็กนี่กูยอมรับ เมียรอปีตายองเลยก้องใกล้เอียดมันไม่ได้แรงออกมันจึงว่า มันด่ากูมันว่าคืนนี้เป็นคืนตัดสินเลย ปีโต้ทำเพื่อก็ได้ไงฉันเอ่ยปากว่าพ่อไอ้ฉันให้ปัญหากูทำเป็ดหน้าที่แต่ยังไม่ใช่เลยไม่ร้องไม่ดัง มึงทำเพื่อทำทำกูบีบคอเมียว่าพ่อแล้วได้ปัญหากู แหมมันทำว่าบีบคอเลย ไม่ไหวก็ไปนะกูจึงหวนกับก้องกูเจอ หวนมาเอียดแรงไม่ค่อย หัวดำเหมือนดวง ก้อยมึงโอ้แกเป็นวังเลย ก้อยกู จริงอันนำบาดเตือนตีในป่าเออป่าทองบ่อกบ บริการในเช้าไม่โกรถดันรถ นิดอย่างกี่กันมามาพิมพ์นกกูนี่
แค่พิมพ์ไปน้อยเช็คเด็กเกษตรกูเลย กูไปนั่งทุกวันนะโรงเรียนเกษตรทุกวีเลย ไปนั่งกับนายว่าเล็กทุกวัน เจนนั่งเปล่านะกูนั่งตัวจับกันนั่น กูนั่งเล่นตัวจับก่อนเหรอเป็นไงอ่ะ อ่าเป็นไงแมคโครเป็นไงพวงไม่ยกอ่ะ ผ่อนแล้วนี่หว่าเดินก่อนทำไมไม่ยกพวงอ่ะ เออเอามันจักหยอดสิ มันอาจจะเปิดก็ได้โอเคเออมีอะไรโทรหานะโทรหานายหัวด้วยโอเคโอเคไอ้ลูกน้องพม่าที่แปดสิบห้าคนนะมันทำงานไม่ดีส่งกลับไปเลย โอเคโอเคแค่นี้มีอะไรบอกเฮียนะเร่งกับเคยเร่งแต่กูนะ ทำไมดีว่าตั้งเด็กนึกว่ากูอย่างเบี้ย ห่านเออนึกว่ากูอย่างเบี้ยเลยเด็กกัน กูนั่งเล่นตรวจสอบอาจะบุกว่าอีเจ้าอันว่าเก่งบ้าตรวจสอบคนนั้นว่าไม่มดเบ็ดเลยฮะจะมุ่งเนี่ยมดเบ็ดไปเลยปลอกเปล่า ว้าว นึกไปได้จีเปอร์นี่ก็ไม่เกี่ยวกับนี่ก็เราว่าไม่เกี่ยว อายุมันจะเป็นเป็นอุปสรรคตีอย่าไม่ก็เราไม่อยู่ที่ความสามารถนี่
โชคดีที่สุด ที่น้องมีพวกพี่ทั้งสามคน ถ้าน้องอยู่คนเดียวคงจะลำบากแน่ ต้องหางานเงินช่วยแม่ต้องมาหาผักไปขาย พี่ทองนี่เป็นคนที่น่ารักมาก พี่ทองทำได้ทุกอย่างเพื่อน้อง เมื่อวันนั้นวันที่ฝนตกหนักน้องตากผ้าไว้ที่ราว พี่ทองก็ยังไปเก็บผ้าให้กับน้อง ในขณะที่ฝนกำลังตกหนัก แต่ว่าตากฝนหาแดดเขาว่าส่วนมากจะป่วยนะพี่ พี่ทองไม่ป่วยไข้เลยจ้า ที่ตายกันแล้ว เฮ้ย พี่ทองไม่สบายเลยจ้า ครับ พี่ทองเอาไปกลางฝนทำไม เบอร์เตอร์ พี่ต้องไปเก็บป้ายน้องเข้าใจไหม ครัวน้องจะไม่มีสบายใจ นั่นไงพี่ต้องจะไม่ได้เลขความสุขกับมาบ้างน้อง พี่ต้องทำได้ตั้งเป้เปิดเตอร์นี้ แต่จ้า ครับ ทำไมพี่ทองมีเลือดจ้า
เขาเอ็นต่างเลยแต่มันไม่บอกเราผมในจนเติน
เนี่ยมึงคนขับรถเด็ดใจมึงไม่แล่ตังเอง
ผมขับรถตรงเลขเก็บไม่นะ ความเร็วเกินตำรวจจับ
ทีหลังมึงแล่ตังแต่กูแล่เก็บไม่ให้เอง คนเราทำไรทำไมดี ทำไมดีอย่ามีปัญหา แค่รถมาชนคน ใช่ไหมล่ะ นั่งลังที่ลังแล่ตังมั้ง โอ้ยบ้านนี้ว่าเรื่องอีตายโอ่งแล้วกูเลย มีได้มีมั้งแหละ หาเรื่องคนแล้ว คนเราพูดจาพูดโยนในกรอบอย่าเย้ยเรื่องเพื่อนอย่ามาร้อย จิตจี้มีม
คนเราแม่เอ้ยแม่พูดด้วยความดีแล้วไงปลอปลอปากหน้าปากกีมากู้กันมึงใหญ่มาแต่ไหน จิตจี้มีม
ทำได้เรื่อยหลายเบาวัน จิตจี้มีมจิตจี้มีม
แล้วไงจุ้ย ว่าเพื่อนเปล่า
มาผมบายอนี่
อย่ามาย่อกับกูกูคนหัวขาด เนี่ยอย่ามาย่อ จิตจี้มีม
ก็โทษครับ
ไม่ปลื้อ กับมึงกูไม่เกลียด กูเกลียดได้ตัวยืนลังดก ยืนเปรตปลื้อไม่บอกเผื่อนว่ารถที่จน
ลำเกี่ยวเรื่องกับกูลาวก็อ่ำบ้าลาบ้านกูเลย
เกิดมาใจให้เปลืองงบที่จิ้น จิตจี้มีม
โอ้พ่อบ้าอย่าด่านะกูโบคุยตอบกัน แยม และเราเป็นเด็กด่าเอาด่าเอา แยม แม่ไม่ใช่ก้องด่านะแม่เป็นผู้มีพระคุณนะ แม่เกิดกูมแกแม่โตรามันแกน้อยกูแหละเกิดกูนักตั้งเก้าลูกเป็ด อย่าด่ากันแยม
ให้ได้หลายเปรตโนตีแยมก็หลัง ให้โนจิตชี้มิม ให้ตีแยม ตึงกูอยู่ครั้งเหยียดแม่ เนี่ยก็ยายเหยียดแม่ สามสิบบาทไม่มีปัญญาซื้อกันรู้อย่างละเหยียดแม่
อยู่เฉยๆล่ะ บาท หวนไม่เลิก
อย่ารบกันไปลองเอ้ยดูเถอะ คนเรามีอะไรเคลียร์กันนะลองนะ พี่ลองนู้นกันอย่ารบนะไปลองนะ
เว้นกับมึงไงบ่าวขวาป้าตะเมกับมึงกูตบแยม
จีจี้มีม เหยียดแม่
อ้าวมึงย้อยเฉยๆอะไรติดดาเด็กเอาไปคว้างมันน่าเกลียด ลูกหลานเยาวชนซื้อไปแล้ว
มันทำเรื่องคนแก่นี่กู อันในรูปนั่งหรืออย่าตื้อ เหยียดแม่
ใช่
พี่ลอง
เออ
พี่ลองเจอเพื่อนพี่ลอง
เจอเตง
ไอ้ยะร้อยมาพี่เอง ผมเจอได้ลง
อ๋อ มาแต่น้อย แล้วกูปลุโร
ไอ้โลโยเพื่อนไม่รู้จักเจอผม ต้นเจอเอง
เออ
ต้นเจอได้พี่ลอง
แกนุ่ยนุ่ย
เออมัน ผมเจอได้วะ
น้องไม่รอก อยู่เมืองน้อยอะมึง
เออเจอวันเมืองลืม
อ๋อ บ้าก็จะได้รูปหรอกกู
แต่วันนั้นในวันที่ไปเก็บป้าน้องเลย ลมพัดลมหัวดวน พัดกิ่งยางหักไส้หัวปีหัวเอกต้องเก็บต้องไล่เข้ม
โถน่าสงสาร
ไอ้ยัดแมนไม่ตายกูไม่ดังกว่าป้า เราหัวเอกไปย่อยโต เวอร์ร้อยงั้นมันว่าโตน่าสงสารมันจำย่อกูที คนเราเนี้ยได้มือปอกไว้แต่ไม่ตายก็ไม่ดีแกว่าป้า
เฮ้ ไม่ได้ไปหยอกเขา ก็พี่ทองนั่นแหละ ครับ น้อง น้องน้องไม่เกลียดปีใช่ไหมน้อง ไม่เกลียดค่ะ ครับ พี่พี่ต้องไม่ต้องถามเลยนะว่าน้องรักพี่ไหมอ๋อแต่เพียงไม่เกลียดพอ ใช่ไหมถึงไม่เกลียดในความหมายก็คือรักใช่ไหมไม่เกลียดเลยดิ ถึงพี่ต้องกี่ดีดีว่าน้องสาวนี่ คือชีวิตนี้พี่ต้องแต่ชีวิตที่เหลืออยู่ที่จะดูแลน้อง นะจ๊ะ ครับ ชีวิตที่เหลืออยู่ ประมาณตรงวันไม่ ที่เหลืออยู่ทั้งหมดพี่จะดูแลน้องตุ่มเต้เปิดเต้นะน้องนะ กินนี่กันแต่น้องโยกับปีนี่ถือว่า พี่จะรักเธอคนเดียว พี่ทองเปรียบเหมือนพี่ชาย ผู้แพ้ ได้แก่คำว่าพี่ใจ อย่าว่าพี่ใจเลย ทำไมอ่ะ คือน้องไม่รู้ความในนะ ความใน ครับ ว่าใจพี่ต้องตามป้ายน้องเล่ได้พี่ต้องจะป้ายเลย เข้าใจไหมคือคนมันปีนี้ถ้าพูดไปแล้วคือ คือปีนี้ คืออย่าแรงว่ากู รอยมันรักแต่ไม่จะบอกกันนี่แก มันรักอยู่นั่นแล้วแต่ไม่จะบอก เข้าใจไหม แต่ว่าคนเราใช่ไหมถือว่ามีใจไปเรื่อยๆเลยนี่เออ ความรักของเธอใช่ไหมสำคัญจะเจนเลย เออ กูตื้อไว้ใบเจยแปรไก่ทองยิ่งจอบบา โยมันปี้ยิ่งจอบเลย คนเรามันอยู่ที่ชื่อแกเว้ย คนถ้าเจอดียิ่งชอบไม่ใช่ต้องเกี่ยวกับความหล่อ นะหน้าตามันไม่เกี่ยวคนเราใช่ไหมใช่ไหมเฮ้ย การุมมันเป็นโตดูรูปโลกเป็นโรคเออมึงอย่าลืมกับมันที่เขาเล่นกันอย่างใจได้เสมอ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 นี่เออ กวนชื่อทอง คำว่าทองมันมีความหมายแกยอดเรื่องเรื่อง ที่อยู่ในส้วมไม่ใช่ กี้แหละ คำว่าทองไอ้โต้มึงต้องจำนึกทองมันเป็นของแต่เรื่องอารามสวยเส้น ปราทัดเมืองนครยอดใกล้แกเกิดทอง เรียนกินตีร้อยว่าเปื่อนยุ่มดีเรียนเคยมอนทอง กล้วยแกกล้วยตีร้อยว่าเปื่อนก้มทอง ยามองที่เขาใช้มาตั้งแต่สมัยปู่ย่ากล้วยทอง กันดิดที่ว่าดังว่าเปื่อนตาทอง คำว่าทองทุกประการนี้มีความหมายเหมาะแล้วดีเพ่คำว่าทองนี้อ๋อทองนี้ดีเป็นเออ โอ้ที่เมียมึงไล่พวกแต่ดอกทองมันดีกันเนี่ยนะ ที่เขาลือกันทั้งหมู่บ้าน ไม่ใช่นั่นแล้วกับกูกว่าบ้า ต้องเอินกันลุยใช่มึงไม่ยกมาเปรียบเทียบอ่ะ ต้องดีเป็นนะชัดเป็นว่า ต้องดีเป็นแม่นแม่มึงตายไม่ใช่ปลาอูปลองตองเหรอ เวลาก็ปูปลองตองยิกวิ่งประดวนหน้าตาย อย่าเล่นว่าคุณเรา อีจีบยิงอย่าแหนมหัวโยมันติดใจน้ำยาง ผมไม่ต้องนะป้าไปใช้น้ำยางจอยเป็นร้อนนะ เป็นร้อนให้ดีแต่ต้องเป็นร้อนให้ดีนะ เป็นร้อนให้ดีนะ เอ้อู้ร้อนนี่แตงมัน อู้ร้อนนี่จะวิ่งมันระวังนะรู้จักกูจะเร็วกันนะก็ใช่ไหม ตั้มปวดได้มีแก๊งมาแต่น้อย เออ กูจีบยิงกูตื้อว่ากูมีเจอที่ดีแกนี่เออทองเห็นกูจะยิงไม่จบมึงจะย่อยเลย ย่อก็ไม่มีบงคลเจอก็ไม่เป็นบุคคล แก้วเจอ ว่าแก้วมันดีแหละทองแก้วแว่เดินทองแก้วนินจินดา ไอ้นี่แก้วจอกนี่ก็